สวัสดีครับ วันนี้ผมมีมีดพับอีกเล่มหนึ่งที่ผมรอคอยมานานมาให้ทุกคนชมกันนะครับ เป็นมีดพับยี่ห้อ Buck นะครับ Buck ออกมีดพับโมเดล หนึ่งหนึ่งศูนย์ Folding Hunter เล่มแรกมาเมื่อปี หนึ่งเก้าหกสาม นะครับ เล่มนั้นก็ประสบความสำเร็จมากนะครับ แล้วพอผลิตขายมาอีกประมาณ เก้า ปีต่อมานะครับ ก็ผลิตมีดพับ หนึ่งหนึ่งสอง Ranger ตัวนี้นะครับ ออกมานะครับ ก็มิติมันสั้นลงกว่าตัว หนึ่งหนึ่งศูนย์ ประมาณ ยี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ ก็ตัวนี้เป็นมีด Buck หนึ่งหนึ่งสอง Ranger นะครับ ออกมาครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง นะครับ มาถึงทุกวันนี้ก็ ห้าสิบ ปีแล้วนะครับ นับรวมกันแล้วประมาณ ห้าสิบ ปีนะครับ มีด Buck หนึ่งหนึ่งสอง เนี่ยนะครับ ผมเคยไปเห็นครั้งแรกนะครับ ที่ร้านแดงรัสเซียนะครับ ตอนนั้นก็ยังไม่ได้ซื้อนะครับ ไป ไปได้มีดเล่มอื่นมานะครับ แต่ว่าประทับใจมาแล้วล่ะครับ มันอยู่ใน ในเชลฟ์ที่โชว์นะครับ สวยงามมากนะครับ สวยงามมาก แล้วผมเจอมันอีกครั้งหนึ่งที่ตลาดคลองถมนะครับ มันอยู่ในตู้โชว์มีดนะครับ ก็ยังไม่ได้ซื้อนะครับ คลาดกันไปซื้อเล่มอื่นมาก่อนนะครับ แต่ครั้งนี้มีโอกาสแล้วนะครับ ก็เลยได้มาครอบครองนะครับ ตัวนี้เป็นมีดที่น่าสะสมมากนะครับ เป็นมีดคลาสสิกอีกเล่มหนึ่งนะครับ ก็มาดูมิติกันนะครับ ใบมีดมันเป็นเหล็ก สี่สองศูนย์ เอช ซี นะครับ ความแข็งแกร่ง ห้าสิบแปด ล็อกเวล ตัวใบยาว สาม นิ้วนะครับ สันมีดก็หนา สาม มิลนะครับ ตัวด้ามยาว สี่ นิ้วนะครับ ก็จะเป็น เอ่อ ทองเหลืองแล้วก็ไม้นะครับ ไม้นี่เป็นไม้ลามิเนตนะครับ ก็จะอัดไม้เป็นชั้นๆมานะครับ แรกๆจะเป็นไม้เป็นชิ้นๆนะครับ ไม้พวกไม้เอโบนี่นะครับ แต่ว่าหลังๆเขาก็มันมี เอ่อ เกี่ยวกับไม้นะครับ เกี่ยวกับสิทธิอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ เขาจะเป็น เขาจะไม่ใช้ไม้ที่มันโดนจำกัดนะครับ ก็จะเป็นทำไม้ลามิเนตมานะครับ Buck ทำเริ่มทำไม้เป็นชั้นๆเนี่ยนะครับ ซ้อนๆกันเป็นไม้ลามิเนตเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะครับ ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ระบบล็อกของเขานะครับ เป็นระบบ lock back นะครับ เนี่ยนะครับ กดมาก็จะปลดมีดได้นะครับ ตัวมีดน้ำหนัก หก ห้าจุดหก ออนซ์นะครับ อุ้มมือดีดีเลยแหละนะครับ ตัวนี้นะครับ เอ่อ ถ้าดูโค้ดตรงนี้ดีๆนะครับ มันจะมีคำว่า Buck นะครับ หนึ่งหนึ่งสอง แล้วจะมีตัวสี่เหลี่ยมอยู่นะครับ ตัว C สี่เหลี่ยม แล้วก็มีจุดตรงกลางนะครับ นั่นแหละครับ ตัว C สี่เหลี่ยมแล้วมีจุดตรงกลางนะครับ มันเป็นโค้ดนะครับ ตัวเนี้ยถ้าเป็นโค้ดตัว C เหลี่ยมแล้วมีจุดตรงกลางเนี่ยนะครับ หมายถึงมันออกแบบ มันผลิตถูกผลิตมาเมื่อปี สองพันสิบห้า นะครับ Buck จะมีตัวโค้ดตอกอยู่อย่างนี้ทุกตัวนะครับ เห็นไหมครับ ต่อ ต่อจาก หนึ่งหนึ่งสอง นะครับ ก็จะเป็นโค้ดตัวสี่เหลี่ยม ก็จะมีเป็นลูกศรนะครับ บนล่างซ้ายขวาวงกลม ครึ่งวงกลมอะไรพวกนี้นะครับ จะเป็นอักษรที่เขาเขียนเป็นโค้ดมานะครับ เราจะได้เช็คได้นะครับ ว่ามันออกปีไหนนะครับ ตัวนี้สวยงามลงตัวมากนะครับ มันเป็น มุมเนี้ยผมจะชอบมากนะครับ มันเป็นมุมที่ลงตัวมากนะครับ ระหว่างไม้ทองเหลืองกับสแตนเลสนะครับ ผมชอบมากนะ มันมันพอดีมือผมเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ อ่า มันจะถ้าเป็นหนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับ มันจะล้นล้นหน่อย จะยาวนิดนึงนะครับ เนี่ยนะครับ ตัวใบมีดมิติการใช้งานดีมากเลยนะครับ ตรงเนี้ยผมชอบนะ มันจะมีกาดมาให้เรานิดนึงนะครับ แล้วข้างบนก็จะมี เอ่อ ถ้าถ้าซ้อร่องกันลื่นมาจะแจ๋วมากเลยนะครับ อ่า เป็นรุ่น Ranger นะครับ ตำรวจท้องที่อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็จะคล่องตัวกว่ามีด Buck หนึ่งหนึ่งศูนย์ตัวเต็มนะครับ สวยงามลงตัวนะครับ มีดพับ Buck หนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับ เออ หนึ่งหนึ่งสองสิ นะครับ ผมมีหนึ่งหนึ่งศูนย์อยู่เล่มหนึ่งนะครับ อันนี้ได้หนึ่งหนึ่งสองมา อีกเล่มหนึ่งนะครับ ก็โอเคประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆ ผมมาแนะนำทุกคนอีกนะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Check, check it out. Check, check, check it out.